คนที่เลี้ยงพ่อแม่อยู่กับพ่อแม่ เป็นคนบาปที่สุด ประโยคประชดประชันที่เจ็บลึกยิ่งกว่าคำด่า หลายคนที่เลือกอยู่ดูแลพ่อแม่ใกล้ชิด กลับต้องเจอคำพูดในทำนองดูถูกว่าอยู่กับพ่อแม่เพราะไม่มีปัญญาไปสร้างชีวิตเอง แม้ความจริง เราคือคนซื้อกับข้าว ทำอาหาร หุงหาให้กิน เราคือคนจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารักษาพยาบาล ค่าทุกอย่างที่บ้าน แต่กลับถูกมองว่าไม่ได้เรื่อง ในขณะที่ลูกบางคนอยู่ไกล ได้เงินเดือนสูง ใช้ชีวิตหรูหรา แต่ไม่เคยโทรหาหรือส่งเสียพ่อแม่เลยแม้แต่บาทเดียว กลับถูกเชิดชูว่ากตัญญู แค่เพราะเวลาแวะกลับบ้าน เขายกมือไหว้ เสแสร้งพูดดีเพียงไม่กี่คำ ความเจ็บปวดของคนที่อยู่กับพ่อแม่คือ อยู่ใกล้ก็ต้องทนฟังคำบ่น คำเหน็บ คำประชด แต่เมื่อเราพูดตอบบ้าง กลับถูกหาว่าเถียง หาว่าไม่รัก แม้ในใจจะทำทุกอย่างให้แล้วก็ตาม สุดท้าย คนที่ก้มหน้าอดทนอยู่ข้างพ่อแม่ กลับเป็นคนที่ถูกมองว่า ไม่ดี เพียงเพราะเขาไม่ใช่คนที่โชว์ แต่คือคนที่ทำจริง คติสอนใจ คนบางคน ดูเหมือนไม่ดีในสายตาคนอื่น แต่ดีเหลือเกินในชีวิตของพ่อแม่ที่เขาดูแล